สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น ID Line เนาะ @qxj8181g นะคะ ค่าส่งค่ะรบ30 ems 60นะคะรับโอนกสิกรแล้วก็ wallet รับตู้บุญเติมด้วยนะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นชื่อ IG นะคะ ชื่อ Beau_shop Kpop นะคะ ฝาก follow IG กันด้วยนะคะ นี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็ใน IG นะคะจะลงรูปสินค้าใหม่ค่ะ พร้อมราคาเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูรูปตัวอย่างนะคะ สามารถดูใน IG ได้เลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปตัวอย่างคร่าวๆค่ะ แล้วก็จะมีพร้อมราคาไว้แล้วเนาะ สามารถแคปมาสอบถามกันได้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็อาจจะลงใน IG ก่อนจะลงคลิปนะคะ สามารถไปดูกันได้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ตัวอย่างค่ะ ฝาก follow IG กันด้วยนะคะ ส่วนในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวสกุชชี่นะคะ เป็นตัวนกฮูกนะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Sunny Squishy นะคะ ข้างล่างนะคะลายเส้นก็จะมีเป็นของ Sunny Squishy เหมือนกันนะนี่นะ มันจะอยู่ข้างล่างนะคะ ประมาณนี้เลย เป็นตัว Squishy นะคะ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะว่าในคลิปนี้นะคะ ใครจะได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ คนที่ได้ค่ะชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ สามารถนะคะมารับของได้ตาม ID Line ของทางร้านเลยนะคะ นี่นะ แคปชื่อบัญชีช่องนะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มาเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ อย่าลืมมารับของกันด้วยนะคะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราจะแจกเป็นสกุชชี่นะคะ เป็นแบบไซส์จัมโบ้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่จัมโบ้มากเลยนะ นี่ค่ะกติกาค่ะตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน IG นะคะ คอมเมนต์นะคะ คนละ1คอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เฉพาะคลิปนี้เลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ มีแพ็กเกจให้เนาะนี้ก็จะอยู่ในถุงซิปล็อกนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสครับนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะมาทั้งหมด 10 สูตรค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาก็ละ 15 บาทนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะ ตัวนี้สามารถเลือกสูตรได้นะคะ ตัวแถมก็สามารถเลือกได้นะ ตัวนี้ค่ะสูตรแรกนะคะ ก็จะมีเป็นเมลอนนะคะ นี่นะ มันจะเขียนตรงนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสครับน้ำตาลนะคะ เป็นสครับน้ำตาลเมือกหอยทากเนาะ ประมาณนี้เลย ก็จะมีเป็นเมลอนค่ะ มีเป็นชาเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นพีชนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกุหลาบนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะมีเป็นน้ำแร่นะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นชาโคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมน้ำผึ้งนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นองุ่นนะคะ กลิ่นก็หอมด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะใส่น้ำหรือนมนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ขัดตัวได้เลยนะ นี่ค่ะ จะมาทั้งหมด 10 สูตรนะคะ สามารถเลือกสูตรได้นะ ราคาก็ละ 15 บาทค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ นี่นะ จะประมาณนี้เลยค่ะ จะเป็นสครับน้ำตาลเมือกหอยทากนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นกิฟนะคะ จะเป็นกิฟติดผมแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นที่ฮิตกันเลยนะ มันจานใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถหนีบผมได้เยอะมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายคร่าวๆตามนี้เลยค่ะ จะมีเป็นเป็ดเนาะ มีเป็นส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแครอทค่ะ นี่นะ จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพีชนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคา 45 บาทค่ะ นี่นะ ขนาดประมาณมือเลยค่ะ ราคา 45 บาทเนาะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ก็จะเป็นโบผูกผมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีมา 2 ลายค่ะ นี่นะคะจะมี 2 ลายตามนี้เลย ตัวนี้นะคะ ราคาเส้นละ 20 บาทค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสกุชชี่กันเลยนะคะ สำหรับต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมินินะคะ เป็นสกุชชี่มินินะ ราคาชิ้นละ 5 บาทค่ะ ก็ลายข้าวนะคะ จะมีตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นเต้าหู้นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ ตัวนี้ เนื้อดีเนื้อนิ่ม slow ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเห็ดนะ จะมีเป็นกล้วยนะคะ นี่นะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นฮะเก๋าค่ะ เนื้อดีนะคะ เต้าหู้นี้ก็มีหลายหน้าเลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ จะเป็นพวกหน้าเต้าหู้เนาะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นมินินะคะ ราคาชิ้นละ 5 บาทค่ะ อันนี้ก็บางชิ้นนะคะ อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นราคาชิ้นละ 12 บาทนะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กนะคะ ตัวนี้จะมีแพ็กเกจด้วยนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ I love squishy นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แพ็กเกจนะคะ เป็นแพ็กเกจ squishy นะ จะประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาท มีแพ็กเกจด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นเค้กนะคะ จะมีเป็นสีเหลืองค่ะ มีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีเป็นสีฟ้านะคะ มีเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นชมพูค่ะ 12 บาทนะคะ ตัวนี้นะ ขนาดประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อนิ่ม slow ด้วยนะ ตัวนี้ เนื้อนิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแพ็กเกจให้ด้วย ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นยูนิคอร์นนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 3 สีค่ะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ มีเป็นสีส้มเนาะ แล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ คืออันนี้คือแบบไซส์ อันนี้คือไซส์ใหญ่กว่าไซส์ medium ด้วยนะ คือไซส์ใหญ่เลยนะตัวนี้ นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทเองนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ นี่ค่ะ จะมี 3 สีตามนี้เลย 12 บาทนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นโดนัทมิกกี้นะคะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีมุกๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะ เนื้อดีด้วยนะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ ตัวนี้ เหลือไม่เยอะแล้วนะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะ ชิ้นละ 12 บาทค่ะ ประมาณนี้เลย เนื้อดีมากเลยนะคะ แนะนำเหมือนกัน ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นโดเรมอนนะคะ ตัวนี้นะคะมีมาทั้งหมด 3 สีค่ะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะนี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ มีเป็นสีแดงด้วยนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทเองนะ ไซส์ประมาณมือเลยค่ะ ตัวนี้เนื้อดีนะคะ จะเป็นแบบเนื้อสกุชี่เลยนะ ตัวนี้ 12 บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ เริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายค่ะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ตัวนี้ จะเป็นแบบเนื้อสกุชี่เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้คือจะมีหลายสีเลยนะ ก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงแล้วก็เป็นสีแดง สีส้มนะคะ เนื้อนิ่ม slow ทุกชิ้นค่ะ มีเป็นสีชมพูด้วยนะคะ คือมันจะเป็นเฟรนช์ฟรายหน้าอีโมจินะคะ ตัวนี้มีหลายหน้าด้วยนะ ตัวนี้ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นบอล LL นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ มีเป็นสีฟ้าด้วยนะ นี่นะคะ สีฟ้าจะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ มีมาทั้งหมด 3 สี 3 ลายตามนี้เลยเนาะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 10 บาทนะคะ เนื้อดีด้วยนะ เนื้อนิ่มแล้วก็สโลว์ด้วยนะคะ มีเป็นลายนี้ด้วย นี่ค่ะ 10 บาทนะคะ ประมาณนี้เลย พวกราคาชิ้นละ 10 บาท ตัวนี้ก็ไซส์แบบประมาณแบบเกือบเท่ามีเดียมเลยนะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ มีมา2สีค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ 10 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยูนิคอร์นนะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อคือดีมากเลยนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นเนื้อสกุชี่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ตัวนี้จะมี3สี จะมีเป็นชมพู มีเป็นฟ้า แล้วก็มีเป็นขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ นี่นะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะ เจ้าหญิงอันนี้ก็ลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เลย ตัวนี้คือมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะ ตัวนี้แนะนำเหมือนกันค่ะ หอมมากๆเลยนะตัวนี้ ชิ้นละ 10 บาทเนาะ ก็ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ เนื้อดีด้วย จะมีเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวแก้วเบียร์นะคะ นี่นะ ก้อนนี้นะคะ ข้างล่างนี้จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย นี่นะ เนื้อดีด้วยค่ะ texture เหมือนจริงมากเลยนะตัวนี้ เนื้อนิ่มแล้วก็ slow ด้วยค่ะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะ ขนาดอันนี้ก็เท่าไซส์ medium เลยค่ะ มีเป็นอันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เหลือมาเยอะแล้วนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ10 บาท จะมีเป็นกระต่ายนะคะ เป็นกระต่ายมงกุฎนะ นี่นะคะ มงกุฎก็จะเป็นมงกุฎทองแบบนี้เลย ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ก็จะมีเป็นแมวนะคะ แมวตัวนี้จะมีมา2แบบค่ะ จะเป็นแบบยืนแล้วก็แบบนั่งเนาะ แล้วก็มาคนละสีด้วยนะ ตัวนี้จะมีเป็นสีเทานะคะ แล้วก็เป็นสีเหลืองเนาะ เป็นสีเหลืองออกส้มแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลย เนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทเหมือนกัน ไซส์ประมาณนี้เลยค่ะ กระต่ายมีสีเขียวด้วยนะคะ นี่นะ 10 บาทค่ะ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ นี่นะ จะนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นหอมขนมปังด้วยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ขนาดเท่าไซส์ medium เลยนะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ แนะนำเหมือนกันนะ จะมีเป็นถั่วค่ะ ถั่วตัวนี้มี2สีนะคะ จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ จะเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย ราคาตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นเบคอนค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้คือจะเหมือนจริงนะคะ แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วนะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ ชิ้นละ10 บาทนะคะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ จะเป็นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ ไซส์ medium เลยนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นิ่มมากๆเลยด้วย แล้วก็ slow มากเลยนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ นี่นะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้เลย แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ พวกนี้จะเป็นข้าวโพดหน้า animal นะคะ จะเป็นแบบประมาณนี้เลย นี่นะคะ มีหลายหน้าเลยนะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดค่ะ เป็นเนื้อสกุชี่นะคะ เนื้อดีเหมือนกันนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีหน้าแบบนี้ด้วยนะ ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นถ้วยไอติมนะคะ นี่นะ เป็นถ้วยไอติมช็อกโกแลตแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่ม slow มาก ราคาตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะ นี่นะคะ เนื้อดีด้วยค่ะ ประมาณนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นถ้วยไอติมเหมือนกันนะ จะเป็นแบบหน้าอีโมจิแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีมาทั้งหมด3สีนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ สีส้มนะคะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้ก็จะคนละหน้าแล้วก็คนละแบบกันเลยนะ คนละสีกันด้วยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ จะประมาณนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ นี่นะ เนื้อดีค่ะ มีกลิ่นหอม แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวคัพเค้กค่ะ นี่นะ จะเป็นคัพเค้กหน้าอีโมจิเหมือนกัน จะเป็นหน้าแบบนี้เลย นี่นะ เนื้อดีค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นพิซซ่านะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีมาเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีส้มด้วยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อมันจะนิ่มนะคะ แล้วก็มีความ slow ด้วยนะ จะมีมา2สีนะคะ เป็นพิซซ่าค่ะ อันนี้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่สีแดงนะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็ slow ด้วยราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นหัวโดเรมอนนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ จะออกเป็นสีมุกๆเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวฮอทดอกนะ นี่นะคะ ตัวนี้คืองานดีนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มมากๆเลยนะ ก็ลายหน้านะคะ จะแบบให้ดูเป็นตัวอย่างตามนี้เลยนะ คือหน้าตามันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวสกุชี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนิ่มมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ นี่นะ ก็คือมันจะมีมาหลายหน้าเลยค่ะ พวกนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากๆเลยนะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัว อันนี้นะคะ จะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ จะเป็นเด็กผู้หญิงในห่วงยางเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีมาหลายลายเลยนะ ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ จะมีลายนี้นะ อันนี้ก็น่ารักมากเลยนะ นี่เป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแมวยูนิคอร์นแบบนี้เลย ตัวนี้มี2สีค่ะ จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีส้มเนาะ นี่นะคะ เนื้อมันจะนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีความ slow ด้วยนะ ตัวนี้เป็นเนื้อสกุชี่นะคะ จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่เป็นตัวอย่างเลยนะ เนื้อดีค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นกระต่ายนะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ ขนมันจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อเป็นเนื้อสกุชี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะ ขนาดประมาณมือเลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นครัวซองนะ เนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะ อันนี้บางชิ้นก็อาจจะมีตำหนินะคะ มาจากโรงงานนะ จะเป็นแบบว่าการกดทับนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ขนาดเท่าไซส์มีเดียมเลยนะ เนื้อดีด้วยค่ะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวคัพเค้กนะคะ นี่นะเป็นคัพเค้กสายรุ้งแบบนี้เลย งานดีนะคะ แล้วก็มีเข้ามาเยอะนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Avenger นะคะ ตัวนี้ก็ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้เลย นี่นะคะ เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็ slow อยู่นะ จะนิ่มๆนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสไปเดอร์แมนค่ะ นี่เป็นลายนี้เนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาอันนี้จะเป็นไอติม dip นะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ เนื้อจะดีมากเลยนะคะ เป็นเนื้อ squishy อยู่นะ งานก็ดีด้วยนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อ squishy เลยค่ะ ก็สีนะคะจะมีเป็นสีตามนี้เลย จะมีชมพูนะคะ มีเป็นฟ้านะ มีเป็นเขียว มีเป็นส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีครีมค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะตัวนี้นะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นสกุชชี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นเป็ดแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะออกสีมุกนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยค่ะ ราคานี้ชิ้นละ10 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบเนื้อมันเงานะ จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ เนื้อดีด้วยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะ ตัวนี้มีมา2สีค่ะ สีมันก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะเป็นสีมุกๆนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีด้วยค่ะ นี่นะ มันจะเป็นสีมุกแบบนี้นะ สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ มี2สีนะ จะเป็นชมพูแล้วก็จะเป็นแดงค่ะ อันนี้นะคะเป็นไอติมหมาเฟนนะคะ มีเข้ามาเยอะมากเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ นี่นะ คือมันจะไล่สีสวยมากเลยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นไอติมหมาเฟนนะ เนื้อดีแล้วก็งานดีด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสกุชชี่หัวใจนะคะ นี่นะ จะเป็นตัวหัวใจแบบนี้เลยราคาชิ้นละ10 บาทเหมือนกันนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่นะ10 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกเจี๊ยบนะ นี่นะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ นิ่มมากเลยนะ ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น One Animal นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะก็จะออกเป็นสีมุกนะคะ นี่นะจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว LL เนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีลายเข้าตามนี้เลยค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ งานดีด้วยค่ะ ราคาชิ้นละ10 บาทเนาะ ก็จะมีลายเข้าตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ นี่นะ จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ เนื้อดีค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นสกุชชี่นะคะ ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นไซเวสหรือแฮมเบอร์เกอร์เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือมันเป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะ เนื้อดีด้วยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะ ประมาณเท่ามือเลยนะ25 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาตัวนี้นะคะ จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กขนาดไซส์กลางนะ ตัวนี้ เท่ามือเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ มีเป็นสีแดงนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นชมพูค่ะ แล้วก็มีเป็นเหลืองนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะอ๋อชิ้นละ25 บาทค่ะ นี่นะคะ จะเทียบกับไซส์มินิให้ดูนะคะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นราคาชิ้นละ12 บาทเนาะ ส่วนนี้ราคาชิ้นละ25 บาทค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเฟรนช์ฟราย LL นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีด้วย แล้วก็ slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ25 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแมวถือไอติมนะคะ นี่นะ จะมีมา2สีค่ะ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็สีรุ้งนะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะตัวนี้ นิ่มมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาทค่ะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะคะนี่นะ slow ด้วยค่ะ ราคาชิ้นละ25 บาท ส่วนแบบราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ ก็จะเป็นเค้กกุหลาบนะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ จะเป็นเค้กปอนด์แบบนี้เลย นี่นะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีมาทั้งหมด4สีค่ะ จะมีเป็นนี่ค่ะ มีเป็นขาวแล้วก็ชมพูนะคะ นี่นะ จะเป็นเขาสีทองเนาะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้ค่ะ เป็นเขาสีเงินสีนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ สีสวยค่ะ มีทั้งหมด4สีตามนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ25 บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นเพนกวินนะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ งานดีด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไอติมโคนนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีเป็นท็อปปิ้งแบบนี้เนาะ ก็จะมีเป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นสตรอเบอรี่ มีเป็นเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นส้มนะคะ เนื้อดีค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ ธรรมดาค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ25 บาทนะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นวัวนะคะ เป็นวัวกาแล็กซี่นะ ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ นี้เป็นไซส์จัมโบ้เลยนะ ขนาดใหญ่หมดเลยนะคะ ทุกตัวนะ แล้วก็จะมีเป็นวัวยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาท แล้วก็จะมีเป็นนี่ค่ะ เป็นหมีคูมานะ เป็นหมีคูมานะคะ ถือแฮมเบอร์เกอร์เนาะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน แล้วก็นี้ค่ะจะเป็นหอยนะคะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็จะออกเป็นสีมุกๆแบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากเลยนะ จะประมาณนี้เลยนะคะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าอยู่กับอุณหภูมิสี อยู่กับอุณหภูมิที่เย็นนะคะ นี่นะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ถ้าอยู่กับอุณหภูมิที่ร้อนนะคะ มันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นสีปกติเลยนะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะมีเป็นสกรีนแบบนี้ด้วยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่กับอุณหภูมิที่เย็นนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีออกพีชเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสีปกติคือมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ อยู่กับอุณหภูมิร้อนเนาะ นี่นะคะ จะเป็นสีออกพีชแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ35 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แมวแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ35 บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวแพนด้านะคะ ตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ นี่นะคะ จะเป็นแพนด้าแก้มแดงแบบนี้เลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ บางชิ้นก็อาจจะมีตำหนินะคะ มาจากโรงงานนะ แบบมันจะเป็นแบบออกเหลืองๆเนาะ หรือว่าจะเป็นจุดประมาณนี้เลยนะ หรือว่าเป็นตัวที่แบบโดนกดทับมานะคะ ประมาณนี้เลย แต่คุ้มมากๆเลยนะ นี่นะคะ ไว้สำหรับบีบเล่นได้ด้วยนะ คือชิ้นมันใหญ่มากเลยค่ะ จัมโบ้มาก ตัวนี้ราคาชิ้นละ35 บาทนะ ประมาณนี้เลย แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวหมีนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบหมีใส่ชุดแกะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อดีมากนะคะ นิ่มสโลว์มากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ35 บาทเหมือนกันค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีมา2สีค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นถังป๊อปคอร์นนะคะ ตัวนี้นะคะ จะได้กลิ่นแบบกลิ่นออกเนยนะคะ ตัวนี้35 บาทค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นพายเบอร์รี่นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ สีชัดมากเลยนะคะ สีสวยด้วย แล้วก็เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยค่ะ นี่นะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ35 บาทนะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ นี่นะ จะมีเป็นลูกอมด้วยนะ ตัวนี้คือไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ คุ้มมากๆเลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ35 บาทเหมือนกัน แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแกะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีรุ้งนะ 35 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระรอกนะคะ จะเป็นออกสีพาสเทลแบบนี้เลยนะ อันนี้ปลาดาวก็สีออกพาสเทลเหมือนกันนี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีนะคะ ออกเป็นสีมุกทั้งคู่เลยนะ สีสวยมากเลยค่ะ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเทียบกันนะ อันนี้เป็นไซส์กลางค่ะ แล้วก็นี้เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ นี่นะ ไซส์มันคือมันจะต่างกันเลยนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ เนื้อมันจะแบบฟูแล้วก็นิ่มมากเลยค่ะ slow ด้วยนะ slow มากเลยด้วย เป็นแบบเค้กสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ จะมีมาสีตามนี้เลยค่ะ มีเป็นสีฟ้านะคะ มีเป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นชมพูค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ 35 บาท ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นไอติมโคน2ชั้นนะ ตัวนี้เหลือมาเยอะแล้วนะคะ นี่นะ เนื้อจะเป็นเนื้อสกุชี่นะคะ นี่นะ เนื้อดีมากเลย ตัวนี้จะสีแบบเป็นสีไล่สีแบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาทเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กยูนิคอร์นนะคะ เป็นเค้กแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีมาเป็นสีน้ำเงินค่ะ นี่นะ มีมาเป็นสีชมพูด้วยนะคะ สีสวยมากเลยนะ งานดีด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ 35 บาทเนาะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นเค้ก rainbow นะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่จัมโบ้มากๆเลยนะ ตัวนี้ ถ้าเทียบกับมือนะคะ ใหญ่กว่ามือด้วยนะ จะมีท็อปปิ้งโรยด้านบนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ จะเป็นแบบไล่สีแบบนี้เลย แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสกุชชี่นะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทนะ ตัวนี้จะมาพร้อมแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นแพ็กเกจสกุชชี่แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีมาเป็นขนมปัง Auntie Anne's นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นเมลอนนะคะ เป็นปังเมลอนแบบนี้เลยค่ะสกุชชี่นะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ มาพร้อมแพ็กเกจนะคะ คือแพ็กเกจสวยมากเลยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ก็ตัวสกุชชี่นะคะ จะเนื้อนิ่ม slow นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นขนมปัง Auntie Anne's นะ คือพวกนี้นะคะจะแบบงานดีมากเลยนะ เป็นเนื้อขนมปังแบบนี้เลย แล้วก็กลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นขนมปังนะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ นี่นะมาพร้อมแพ็กเกจนะคะ ประมาณนี้เลย ก็สกุชชี่คร่าวๆนะคะ จะมีประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติว่าใครดูในคลิปไม่ชัดเจนนะ สามารถดูรูปตัวอย่างได้ใน IG เลยค่ะ สามารถติดตามสินค้าใหม่นะคะ ได้ใน IG ได้เหมือนกันนะคะ IG นะคะ ชื่อ Beau_shopkpop นะคะ ฝาก follow IG กันด้วยค่ะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจนะคะ นี่นะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบถุงซิปล็อกแบบนี้นะ สามารถเก็บสกุชชี่ได้ค่ะ แพ็กเกจน่ารักมากเลยนะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะใบละ3 บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แพ็กเกจสวยมากเลยนะ ใบละ3 บาทเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ของคร่าวๆประมาณนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะ ก็สกุชชี่มีประมาณนี้เลยค่ะ สามารถทักมาสอบถามตาม ID Line ของทางร้านได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ